นะครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับผู้ชมทุกท่านครับ ที่เข้ามารับชมนะครับพระเครื่องนะครับ หลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับวันนี้ก็ร้านเรานะครับ จะนำมาปล่อยเช่าบูชานะครับใน Shopee และ Lazada นะครับ พระแท้ 100% นะครับหลวงพ่อรวยวัดตะโก อันนี้ก็เป็นเหรียญรูปไข่นะครับปี 26 นะครับวันนี้จะพามาชม เหรียญที่เรียกว่าของดีปีลึกนะครับของหลวงพ่อรวย ช่วงนี้ก็พระดีปีลึกมาแรงมากนะครับของหลวงพ่อรวยวัดตะโก ดูดีก็มีคนถามหาเยอะนะครับแล้วกระแสแรงนะครับ นี่ครับ รูปไข่รุ่นนี้นะครับ จัดสร้างในปี 2526 นะครับที่วัดหัวคุ้งนะครับ นี่ครับเป็นบล็อกวัดหัวคุ้งนะครับ เป็นวัดในอุปถัมภ์ของหลวงพ่อรวยนะครับหลวงพ่อรวยปลุกเสกเองนะครับเนี่ยครับ ที่ระลึกนะครับในงานสร้างศาลาการเปลี่ยนวัดหัวคุ้งครับ นี่ครับ สังเกตนะครับ <coughs> มาทีนี้นะครับอ่านดูหน้าหลวงพ่อให้ชัดเจนครับ พระแท้นะครับเหรียญนี้จำรูปลักษณ์หลวงพ่อไว้นะครับ จะพามาชมนะครับนี่ครับพระครูสุนทรธรรมนิวิทย์นะครับหลวงสำรวยนะครับหลวงพ่อสำรวยนะครับหรือหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับ จัดสร้างสมัยโอ้โหหลวงพ่อยังหนุ่มเลยมั้งเนี่ย ดูครับ ดูผิวดูหน้าหลวงพ่อนะครับก็นะครับเห็นผ้าเพียวติดนะครับผ้าเพียว ก็เป็นพระปีลึกปีเก่านะครับก็เป็นธรรมดาที่มีคราบ เก่าๆอะไรต่างๆติดมานะครับ นี่ครับแต่อันนี้ก็ถือว่าเหรียญสภาพดีและสวยอยู่นะครับ นี่ครับหลวงพ่อหน้าหลวงพ่อชัดเจนนะครับไม่มีตำหนิมาก สังเกตนะครับตรงจมูกนะครับนี่ มีบุบลงไปหน่อยนึงเพราะว่าเป็นปกติของรุ่นนี้นะครับ ปีลึกจะเป็นแบบนี้ครับ เกือบทุกองค์นะครับเกือบทุกเหรียญที่ผมสัมผัสมาจะเป็นแบบนี้ครับรุ่นนี้ แล้วก็ดูตรงหูติ่งหูด้านซ้ายนะครับไม่ใช่หูด้านซ้ายขีดๆนะครับ นี่ครับจะพบขีดเล็กๆนะครับ ก็เป็นตำหนิแท้นะครับตำหนิพระแท้ พระเก๊จะไม่มีนะครับขีดนี้สังเกตดู เนี่ยครับ เดี๋ยวโฟกัสนิดนึงนี่ครับ ขีดเล็กๆนะครับกล้องอาจจะโฟกัสไม่ดีมากนะครับ เนี่ยประมาณนี้นี่ครับพระครูสุนทรนะครับพระครูสุน ดูครับหางสอเสือจะแตะจีวรนะครับเนี่ยครับสังเกต อันนี้ก็แตกเป็นรอยแตกจากการปั๊มบล็อก นานๆนะครับ หลายๆรอบนะครับซ้ำกัน เนี่ยครับ ติดกันปุ๊บ ก็เป็นตำหนิแท้นะครับอีกหนึ่งจุดนะครับ ที่น่าสนใจนะครับ ใครที่เช่าหาก็ระวังพระเก๊นะครับรุ่นนี้เก๊มีนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ชัดเจนครับรอบนี้ นี่ติดนี่สังเกต2จุดนี้ก่อนจุดที่3นะครับจุดที่3เนี่ยดู ตรงนี้ครับ สำรวยคำว่ารวยครับ สระอารอเรือและสระอานะครับจะ แตะที่จีวรนี่ครับเป๊ะเลยนะครับแตะ พระเก๊จะไม่แตะนะครับตรงนี้ นี่อันนี้เป็นพระแท้นะครับทางรอเรือนะครับ นี่จะแตะจีวรหลวงพ่อเป๊ะ นี่ครับจำไว้ครับด้านหน้านะครับ3จุดนี้ นี่ครับ นี่นะหลวงพ่อ จีวรโอพระปี26ปีจีวรยังคมชัดนะครับนี่ครับ จำไว้ครับรูปลักษณะจีวรหลวงพ่อเป็นแบบนี้ สวยนะครับสวย ดูด้านหลังครับดูด้านหลัง นี่ครับ ที่ระลึกในงานสร้างศาลาการเปลี่ยนนะครับ สวยงามนะครับสวยงาม นี่ครับสภาพถือว่าสวยยังสวยนะครับเนี่ย นี่ครับดูด้านบนนะครับ นี่ครับตรงรูห่วงนะครับ เป็นแบบนี้นะครับนี่ครับพระแท้ สวยนะครับ นี่ครับผิว ศาลาการเปลี่ยน วัดหัวคุ้งนะครับ เนี่ยจุดเล็กเนี่ยครับสังเกต นี่ครับนี่ครับด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ หลักๆเลยนะครับด้านหน้านะครับให้จำเลยครับ3จุดตำหนินะครับแท้นะครับ นี่ครับ นี่ครับรอเรือ สุนทรนี่ครับสอเสือ แล้วก็ตรงหูนะครับหูซ้าย จำ3จุดนี้ไว้หลักๆนะครับพระเกียไม่มีนะครับพระเกียไม่มี นี่ครับ ยันนะครับนี่ครับคุ้งนะครับ นี่ครับ สวยนะครับตัวหนังสือคมชัดตัวหนังสือต้องคมชัดนะครับด้านหลัง นี่ครับก็เป็นสภาพรวมๆของเหรียญรุ่นนี้ เหรียญนะครับรูปไข่นะครับ ปี 2526 นะครับจัดเป็นเหรียญที่มีความน่าสนใจครับน่าเก็บเช่าหาและน่าสะสมนะครับ ปีลึกนะครับปีลึก นี่ครับออกวัดหัวคุ้งนะครับ ก็ เหรียญชุบนิกเกิลเหรียญนี้ก็ใครสนใจนะครับเช่าบูชาได้ที่ Shopee และ Lazada นะครับ เก็บเงินปลายทางได้ครับผมจะทิ้งลิงก์ Shopee และ Lazada ไว้ด้านล่างคลิปแล้วก็ ทิ้งไว้ในคอมเมนต์นะครับ ใครสนใจก็เช่าหาได้ นะครับ ก็ใครชอบนะครับกดไลค์กด ตามร้านเราได้นะครับ คอมเมนต์ติชมได้นะครับ มีอัปเดตมาให้ชมเรื่อยๆนะครับก็ ขอกราบขอบพระคุณนะครับที่คนทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับขอบพระคุณครับ